สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมบ้านหรูติดทะเลสาบ ในโครงการ Green Valley Golf Club ที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ บริเวณหน้าบ้านมีพื้นที่กว้างขวาง โรงจอดรถสามารถจอดรถได้สองคัน ภายในบ้านปูพื้นด้วยกระเบื้องหินอ่อน มีตู้อเนกประสงค์ และไฮไลท์ของห้องนี้ คือการประดับตกแต่งด้วยแชนเดอเลียร์และภาพเพ้นท์สีบนเพดาน ห้องต่อมาคือห้องรับแขกห้องที่หนึ่ง สิ่งที่สำคัญที่สุดในห้องนี้คือโซฟาที่ทำมาจากหนังส่วนท้องของวัว ทำให้ความรู้สึกนั่งสบายเพลิดเพลินไปกับการนั่งเล่นชมทีวีหรือใช้เวลากับคนในครอบครัว ห้องรับแขกห้องที่สองจะติดอยู่กับบริเวณห้องทานข้าวค่ะ ห้องต่อไปเป็นห้องทานข้าวที่สามารถรองรับแขกได้ถึงแปดท่านค่ะ ในส่วนของห้องครัวมีประตูที่สามารถทะลุไปยังสระว่ายน้ำได้ มีเคาน์เตอร์ไว้สำหรับทำอาหาร เป็นหินอ่อน และที่สำคัญเครื่องใช้ไฟฟ้าของบ้านหลังนี้ทั้งหมดใช้ยี่ห้อแฟรงกี้จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ไม่ว่าจะเป็นตู้เย็น ตู้อบ เตาแก๊ส ตัวดูดควัน รวมไปถึงซิงค์น้ำล้างจาน ดังนั้นจึงรับประกันคุณภาพการใช้งานได้เลยค่ะ ห้องถัดไปเป็นห้องทำงาน มีพื้นที่กว้างขวางดูโล่งโปร่งสบาย มีพื้นที่จัดเก็บของด้านล่างและชั้นวางหนังสือ ห้องต่อมาเจ้าของบ้านทำไว้เป็นห้องพระ แต่สามารถดัดแปลงเป็นห้องเล็กอีกหนึ่งห้องได้ค่ะ ในส่วนของห้องนอนและห้องน้ำภายในบ้านหลังนี้ เป็นวัสดุบิวท์อินทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นตู้เสื้อผ้า เตียง และชั้นวางของ ซึ่งห้องทุกห้องจะมีพื้นที่และบริเวณกว้างขวาง ทำให้ผู้อาศัยรู้สึกโล่งโปร่งสบาย ไม่รู้สึกอึดอัด ห้องต่อไปเป็นห้อง master ซึ่งเป็นห้องที่มีพื้นที่กว้างที่สุดของบ้าน ห้องน้ำของห้องนี้พิเศษตรงที่เขามีพื้นที่กว้าง ห้องอาบน้ำกับห้องน้ำแยกกันเป็นสัดส่วน และมีอ่างจากุชชี่ไว้ให้แช่น้ำค่ะ ในส่วนบริเวณหลังบ้านและข้างบ้านของบ้านหลังนี้ติดกับทะเลสาบของหมู่บ้าน ทำให้รู้สึกเย็นสบาย และรู้สึกสดชื่นอยู่ตลอดเวลาค่ะ ต่อมาเป็นสระว่ายน้ำลึก หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร เป็นสระน้ำเกลือ ซึ่งสระน้ำนี้สามารถมีห้องนอนถึง สาม ห้องนอน สามารถเปิดประตูทะลุมายังสระว่ายน้ำได้เลยค่ะ ด้านข้างเป็นครัวกึ่งบาร์เล็กๆ เหมาะสำหรับไว้จัดปาร์ตี้หรืองานเลี้ยงเล็กๆค่ะ บริเวณรอบสระว่ายน้ำมีโต๊ะ ทีวี เก้าอี้ ไว้ให้คนภายในบ้านพักผ่อนหย่อนใจ ห้องสุดท้ายเป็นห้องซักล้างพร้อมตู้เก็บของที่แข็งแรงสามารถนั่งได้ หากท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่ ไลน์ และเว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่ด้านบนนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ